สวัสดีครับ สวัสดีครับผมตีทันเดอร์ครับ วันนี้พี่ตีพาทุกท่านมาชมคลิปรอบคันสำหรับเจ้า YAMAHA MT07 ครับ คันนี้ครับ เป็นรถใช้มือเดียวนะฮะ จดทะเบียนปี 2023 เลขไมล์ 5,000 กิโลเมตรแท้ครับ มาพร้อมกับของแต่ง จะแต่งอะไรบ้าง สวยแค่ไหน เลขไมล์แท้ไหม มาชมกันเลยครับ เลขไมล์คันนี้ครับ วิ่งมาเพียง 5,210 กิโลเมตรแท้ เรามีเลขไมล์จากลูกค้าให้ดูทุกคันครับ จอเรือนไมล์สวยใสครับ ฟังก์ชันการใช้งานสามารถใช้ได้ครบทุกฟังก์ชัน ไฟติดครบทุกดวง คนนี้กุญแจให้มาครบ 2 ดอก อ่ะ 3 ดอกครับขออภัยดำ2แดง 1 เช่นเคย หัวโช้คสวยครับ ไม่มีรอยขันรอย service เลยนะครับ แฮนด์ยังเป็นแฮนด์เดิม ประกับไฟฟ้าเดิมสวย ตัวอักษรต่างๆ ไม่มีละลาง ปลอกแฮนด์เดิม กระจกปลายแฮนด์แต่งทรงตัดแสงสีฟ้านะครับ มือคลัตช์มือเบรกเดิมนะฮะ ไม่คดไม่งอกระปุกน้ำมันเบรกไม่มีรั่วซึมสีไม่มีหลุดร่อนครับ ประกับคันเร่ง ตัวอักษรต่างๆ ไม่มีละลาง ชุดครอบถังเดิมน็อตเดิมทุกตัวฝาถังสวยครับไร้ริ้วรอยเลยครับสติ๊กเกอร์ warning อยู่ครบ ตัวครอบถังด้านข้างไร้ริ้วรอยไม่มีแตกร้าว เบาะนั่งเบาะซ้อนหนังเดิมครับ ไม่มีขาด ไม่มีรูแฟนด้านท้ายครับสติ๊กเกอร์เดิมเต็มไม่มีฉีกขาดหลุดร่อนแตกร้าว ด้านหน้าครับคันนี้มาพร้อมกับชิวหน้าแต่งนะครับนี่ฮะตรงรุ่นสำหรับ MT07 ไฟหน้าเดิมสวยครับ มาพร้อมกับไฟ Daytime Running Light นะฮะแกนโช้คสวยไม่มีตามดและรั่วซึม บังโคลนหน้าเดิมครับ ไม่มีรอยขีดข่วนแตกร้าวยางหน้าครับ เป็นยางเดิมติดรถจากศูนย์จากมิชลินไพลอตโรดนะฮะ ขอบล้อด้านหน้าไม่มีถลอกไม่มีดุ้งครับ สีเดิม จานเบรกด้านหน้าครับ มาดูครับ 5,000 กิโลเมตรแท้ต้องเป็นแค่รอยแบบนี้ครับ เห็นไหมฮะ มาพร้อมกับระบบเบรก ABS กระบอกโช้คสวย คาลิปเปอร์เดิมสวยนะฮะไร้ริ้วรอย คันนี้มาพร้อมกับการ์ดหม้อน้ำแต่งนะฮะคอท่อสวยครับ ไม่มีบุบกระแทกด้านหน้าและด้านข้างนะครับ ชุด fairing ram air ด้านขวาครับนี่ฮะโลโก้อยู่ครบสติ๊กเกอร์เต็มไม่มีฉีกขาดหลุดล่อนแตกร้าว ฝาวาล์วสวยครับ ไม่เคยเปิดไม่มีรั่วซึมและคราบกาวแข้งเครื่องเดิม สีเดิมนะครับ ไม่มีรอยล้มและก็ล้มแปะนะครับ พักเท้าด้านขวายางเต็ม ขาเหยียบเบรกหลังไม่คด ไม่งอครับ คันนี้มาพร้อมกับท่อแต่งนะครับทรง SC Project นะครับ เป็นแบบ Slip On อัตราติดง่ายครับ รอบเดินเบานี่อัตราเร่ง โอ้ ขึ้นเร็วลงเร็วครับ รอบเครื่องยนต์เดินเรียบไม่มีสะดุดแน่นอนครับสวิงอาร์มด้านขวาไร้ริ้วรอยนะฮะจานเบรกด้านหลังเป็นแค่รอยครับมาพร้อมกับระบบเบรก ABS นะครับขอบล้อด้านหลังครับไม่มีถลอกไม่มีดุ้งยางหลังจากมิชลินไพลอตโลสภาพให้ไปเลยครับ 85% เกือบเต็ม ท้ายสั้นแต่งนะครับไฟท้ายเดิมสวยศูนย์ตรงไม่มีบิดเบี้ยวครับรถคันนี้ไม่เคยมีอุบัติเหตุใดๆทั้งสิ้นแน่นอนนะฮะมาครับฝั่งซ้ายโซ่สเตอร์เดิมติดรถจากศูนย์น็อตเดิมขาวใสทุกตัวสวิงอาร์มฝั่งซ้ายสวยครับไร้ริ้วรอยนะฮะพักเท้าด้านซ้ายยางเต็มๆนะฮะคันเกียร์ไม่คดไม่งอครับแข้งเครื่องฝั่งซ้ายสีเดิมไม่มีล้มแปะแล้วก็ไม่มีรอยใดๆทั้งสิ้นนะฮะฝาวาล์วสวยไม่มีรั่วซึมและคราบกาวมาดูหน้าเครื่องอ่ะบินดูนี่ก่อนสไลดิ้งด้านซ้ายครับโลโก้อยู่ครบสติ๊กเกอร์เต็มไม่มีฉีกขาดหลุดร่อนแตกร้าวเลย หน้าเครื่องฝั่งซ้ายครับแห้งใสครับตามสไตล์ Thunderbike นนทบุรีนะครับกระบอกโช้คด้านล่างฝั่งซ้ายไม่มีรอยหินรอยล้มรอยสไลด์จานเบรกด้านหน้าก็เป็นแค่รอยครับสัมพันธ์กันด้านขวามาพร้อมกับระบบเบรก ABS นะฮะเอาละคันนี้ เราเปิดราคาเพียง 209,000 บาทเท่านั้นดาวเริ่มต้นเพียง 920 บาท ฟรีค่าจัดไฟแนนซ์ฟรีค่าขนส่งทั่วประเทศฟรีค่าโอนเงินสดรถได้อีกรับแลกเทิร์นบิ๊กไบค์ทุกรุ่นรถเล็กทุกรุ่นนะครับถ้าใครหาอยู่ MT07 2023 มาที่คันนี้ครับรับประกันว่ารถสวยคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนสวัสดีครับ